เมื่อความใฝ่ฝันของการเป็นเภสัชกรที่มีร้านขายยาเป็นของตัวเองได้เริ่มขึ้น ฉันได้ปฏิบัติหน้าที่เภสัชกรอย่างเต็มที่ ในการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านยา ทำให้ร้านของเราเติบโตอย่างรวดเร็ว ทว่าการกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน ร้องเรียนให้มีการตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ฮัลโหล ช่วยมาตรวจร้านผาสุกทีครับ เขาทำผิดกฎ GPP อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะ ได้รับแจ้งว่าร้านยาของคุณไม่ได้มาตรฐานค่ะ อันนี้ผิดที่นะคะ อันนี้ก็ผิดค่ะ อันนี้ไม่ผ่านนะคะ
เอกสารต้องเขียนทั้งหมดด้วยมือจริง ๆ หรอ ทำไมมีแต่ร้านเราโดนตรวจปีละสามสี่รอบ
อีรอดได้ไง ต้องโทรไปที่อื่น
นอกจากการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว ดิฉันยังต้องมาเจอกับหน่วยงานอื่น ๆ อย่างไม่หยุดหย่อน เข้ามาสุ่มตรวจจนไม่มีเวลาโฟกัสกับงานวิชาชีพและธุรกิจ ฉันไม่ทราบจริง ๆ เลยว่า เขาใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกตรวจร้าน จะทำให้ร้านอยู่รอดในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย ทั้งกฎหมาย ทั้งการกลั่นแกล้ง ทำไมถึงไม่มีความยุติธรรมในนี้เลย มันคงไม่ใช่ทางของเรามั้ง
ทีมเภสัชก้าวหน้า เราช่วยคุณได้
เราควรมีมาตรฐานการตีความในการตรวจ GPP แต่ละที่แต่ละจังหวัดควรเป็นมาตรฐานเป็น standard เดียวกันทั่วทั้งประเทศ
นั้นเราควรรวบรวมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างมาตรฐานและการตรวจร้านขายยาในทุกมิติเข้ามารวมกัน เพื่อออกกฎเกณฑ์มาตรฐานที่สามารถใช้ร่วมกัน
ขอย9เป็นเรื่องที่จริงๆถ้าหากว่าจะยกเว้นหรือยกเลิกได้ก็ดีนะคะ เอาเฉพาะบัญชีที่เราต้องการจริงๆ ที่เราจะคุมมันจริงๆ กับยาบางตัวที่เราไม่ต้องการให้หลุดออกไป อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กว่า แล้วก็ลดภาระงานของเภสัชกรด้วยค่ะ